คน มีเรื่องราว แผ่นดินล้วนมีตำนาน สู้เพื่อลูกหลานเพื่อบ้านเมืองเป็นประชาธิปไตย เดินบนทางทอดยาวแสงดาวนำทางเส้นชัย ทรนงมั่นคงจุดหมายแต่เหยียบกลายไม่เกรงขวากน้ำความจริงต้องอยู่ ความจริงย่อมงดงามความจริงสร้างแผ่นดินสยามให้จดจำความจริงวันนี้ แค้นเกี่ยวแค้นมวลชน ก้าวพ้นทุกคนที่มี ลมหายใจความจริงวันนี้เพื่อเสรีมหาประชาชน ความจริงวันนี้เพื่อเสรีมหาประชาชน ความจริงวันนี้เพื่อเสรีมหาประชาชน
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการความจริงประเทศไทย ซึ่งวันนี้จะเป็นการเทศออกอากาศเป็นครั้งแรก ของทางเครือข่ายคนรุ่นใหม่นนทบุรี วันนี้ก็อาจจะมีการกระตุกกระตักบ้าง หรือถ้าพูดจาหรือผิดพลาดประการใดต้องขออภัยนะครับ ก็ขอสวัสดีแฟนเพจเครือข่ายคนรุ่นใหม่นนทบุรีด้วยนะครับ ที่เข้ามาในวันนี้นะครับ วันนี้ ที่ผมอยู่เนี่ย คือที่ทำการของเครือข่ายของเรานะครับกำลังสร้างข้างหลังเนี่ยก็เป็นพื้นหลังก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ 100% ตอนนี้การสร้างโปรเจกต์ที่ทำเป็นห้องส่งเนี่ยก็ไปได้สัก 60% แล้วนะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง ในนั้นที่จะได้มีการทดลองออกอากาศ นะครับและก็จะได้สร้างสรรค์รายการต่อไปในเร็วๆนี้ มีอีกหลายรายการและก็มีหลายแขกท่านผู้มีเกียรติหลายพิธีกรที่จะมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่เราจะทำเป็นเหมือนสถานีโทรทัศน์นะครับ ก็ สัญญาณถ้าชัดเจนน่าจะชัดเจนนะครับดูจาก คอมเมนต์แล้วนะครับ ก็จะขอมาพูดคุยเลยละกันนะครับในประเด็นที่1ที่ผมอยากจะพูดในวันนี้นะครับ22 พฤษภาคม 2564 ถ้าวันนี้ย้อนกลับไปเมื่อ7ปีที่แล้ว ก็เป็นวันที่ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา น่าจะเป็นวันแรก ของการยึดอำนาจ และได้เข้ามาทำหน้าที่ในฐานะผู้แทนของประชาชนคนไทย ถ้าหากย้อนกลับไปเมื่อ7ปีที่แล้ว ขณะนี้ ทั่วทุกทีวี ก็คงมีการถ่ายทอด คณะของคุณประยุทธ์จันทร์โอชา ที่ออกมาแถลงการแล้วประกาศว่าขณะนี้เราได้ยึดอำนาจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขณะนั้นผมเองได้ติดตามข่าวสารบ้านเมือง ผมรู้สึก ตกใจ เพราะก่อนหน้านี้ก่อนวันที่ 22 พฤษภาคม 2557 ในขณะนั้น ไม่มีใครที่จะไม่คาดคิดครับ ว่าจะเกิดการยึดอำนาจรัฐประหาร โดยนายทหารคนที่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร ได้ ไว้เนื้อเชื่อใจในการบริหารประเทศ มายึดอำนาจแทนนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องที่เลวร้ายเมื่อ7ปีที่แล้วเกิดขึ้น หากย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 22 พฤษภาในวันนี้เมื่อ7ปีที่แล้ว หลังจากมีการยึดอำนาจเรียบร้อยแล้วและก็มีการรู้ทราบว่าคนที่จะมานำผู้แทนคนไทยคือคุณประยุทธ์จันทร์โอชา หลายคนก็คงรู้สึกเสียใจถ้าหากย้อนกลับไปจริงๆ วันนี้ หลายคนก็คงโพสต์ หลายโพสต์ที่ผมเห็น ก็เป็นโพสต์ที่ได้ประณามการกระทำ ในครั้งนั้น ครบรอบ7ปีนี้ เป็น7ปีที่เลวร้าย7ปีที่เราได้ผู้นำไม่ได้มาจากการเลือกตั้งแต่อย่างใด เราได้ผู้นำที่มาสร้างกฎกติกา เพื่อวันหนึ่งมีการเลือกตั้ง แล้วก็กลับมาที่ว่าตัวเองได้เป็นนายกอีกครั้งหนึ่ง บางท่านบอกว่าเขาเพิ่งมาได้ยังไม่ครบสมัย แล้วมากระตกกระตากโวยวายไปทำไม ผมก็ไม่แน่ใจว่า คนที่คิดเช่นนั้นท่านคิดอย่างนั้นจริงๆหรือไม่ นะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้เอง ก็เหมือนจะมีการรวมตัวของกลุ่มประชาชนบางส่วน ที่สกายวอล์กเย็นนี้ที่ผมพอจะทราบข่าว จะมีการนัดรวมตัวกัน และในกิจกรรมวันพรุ่งนี้เองนะครับก็ขอโปรโมทให้แล้วกันนะครับแล้วก็ฝากไปยังผู้หลักผู้ใหญ่นะครับพรุ่งนี้เป็นของอีกกลุ่มหนึ่งผมไม่แน่ใจว่าเป็นกลุ่มของใคร นะครับแต่ใช้ในนามประชาชน ได้จัดการรำลึก ย้อนกลับไปเมื่อ7ปีที่แล้วที่สกายวอล์กโดยมีสสรังสิมันต์โรมจะเป็นผู้ร่วมงานในครั้งนี้ เป็นพิธีกรเป็นแขกผู้มีเกียรติ เป็นตัวเอกสำคัญที่เราจะจับตาไปดูกันในวันพรุ่งนี้ที่สกายวอล์กช่วง 4 โมงเย็นเป็นต้นไปพี่น้องท่านใดที่ว่าง ก็สามารถที่จะไป ฟังไปร่วม นะครับแม้ว่าในวันพรุ่งนี้จะเป็นการประกาศพรกฉุกเฉินก็ตาม นะครับ แต่ผมหวังว่าจะไม่มีการดำเนินคดีเพราะพรุ่งนี้จะเป็นวันที่คนน่าจะมาพอสมควร มาเพื่อมา ปลดปล่อย ใน7ปีที่เขาไม่สามารถแสดงได้ นะครับก็ขอขอบคุณ นะครับวันนี้นักกิจกรรมหลายคนก็คงโพสต์ลง Facebook ผมตื่นมาแล้วผมเห็นมากมาย นะครับไม่ว่าจะเป็นของสสรังสิมันต์โรมก็ดี นะครับของจานิวนะครับของพี่ลูกตาลนะครับ แล้วก็ หลายๆคนนะครับว่าวันนี้เมื่อ7ปีที่แล้วเขา ได้ทำกิจกรรมอะไรต่อต้านรัฐ ขณะนั้นอย่างไร นะครับก็นี่เป็นเรื่องที่มาอัปเดตสู่กันฟังนะครับสำหรับวันนี้ แล้ววันนี้เองนะครับล่าสุดนะครับก็อยากจะคุยข่าวสารอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ใน ส่วนของ เฟซของพี่สมยศพฤกษาเกษมสุขนะครับล่าสุดก็ได้มี การ มาโพสต์นะครับ โดย เนื้อหาใจความเนี่ย ก็กล่าวถึง กรมเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์นะครับที่ มีปัญหาอะไรไหมฮะ อ๋อต้องใส่แมสหน่อยใช่ไหม จริงๆวันนี้ต้องบอกก่อนที่ทำไมทีแรกผมไม่ใส่เพราะว่าเราอยู่คนเดียวอ๋อเดี๋ยวออกไปในรายการแล้วจะมีปัญหาโอเคครับเพื่อความสบายใจของทุกท่านนะครับ นายพยงแซ่ลิ้มเป็นเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์นะครับเคยเป็นผู้คุมใกล้ชิดกับณัฐวุฒิใสยเกื้อมาก่อนวันนี้ โดยในข่าวก็ได้โพสต์หัวนะครับ เจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์ระหว่างโควิดหนักในเรือนจำคนดังเสี่ยโป้ติดโควิดไปด้วยส่วนเฮียซ้งอยู่ในขั้นวิกฤตแล้ว ได้รับแจ้งมาจากคนใกล้ชิดเสี่ยโป้อานนท์ คดีพนันออนไลน์และฟอกเงินกับพรรคพวกทั้งหมดติดเชื้อโควิดถูกนำตัวไปกองรวมกันอยู่แดน7อย่างอเนจอนาถ ส่วนแดน2กักกันโรคกำลังกลายเป็นสุสาน ขนาดเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์คือนายพยงแซ่ลิ้มวัย57ปี ประจำแดน2เมื่อวันที่20พฤษภาคม2564เวลา 6:30 น.ได้เสียชีวิตลงไปแล้วณบ้านพักเจ้าหน้าที่ซึ่งเป็นแฟลตอยู่ใกล้กับเรือนจำพิเศษกรุงเทพ บรรดาเจ้าหน้าที่ด้วยกันเชื่อว่าติดเชื้อโควิดเพราะเข้าเวรทำงานใน2แดน มาโดยตลอดโดยที่แดน2มีติดเชื้อโควิดกันทั้งแดนไปแล้วและไม่ได้รับการรักษาพยาบาลที่ดี ส่วนการข่าวพยายามจะบอกว่าตายด้วยโรคอื่น นายพยงแซ่ลิ้มเป็นเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์เคยเป็นผู้คุมใกล้ชิดกับณัฐวุฒิใสยเกื้อมาก่อน ต่อมายังเป็นผู้คุมใกล้ชิดกับอานนท์นำพาและภานุพงษ์จันทร์นอก ไม่เคยมีใครรับทราบมาก่อนว่ามีโรคส่วนตัวจนกระทั่งมาตายอย่างกระทันหัน ท่ามกลางการแพร่ระบาดของโควิดในเรือนจำพิเศษกรุงเทพ หน่วยกู้ภัยมูลนิธิปอเต็กตึงต้องแต่งกายชุดป้องกันโควิดเต็มอัตราศึกเข้ามาจัดการศพบริเวณแฟลต6ชั้น2เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร แขวงลาดยาว เขตจตุจักร ผู้ใกล้ชิดถูกกักกันโรคและห้ามให้ข่าวใดๆทั้งสิ้นผู้ต้องขังที่ติดเชื้อโควิดจะถูกนำไปกักตัวชั้น2ของแต่ละแดนยังอยู่กันหนาแน่นมีบุคลากรทางการแพทย์เหลือไม่กี่คนที่ทำงานกันอย่างหนักแต่ไม่เพียงพอในการรักษาโรงพยาบาล ได้แต่แจกยาพาราเซตามอล ชั้นล่างเพื่อรอวันตรวจพบเชื้อโควิดเป็นที่น่าวิตกเป็นอย่างยิ่งอานนท์นำพาและภานุพงษ์จันทร์นอกแกนนำราษฎรที่ติดเชื้อโควิดภายในเรือนจำขณะนี้ได้ทำการรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์หากสิ้นสุดการรักษาพยาบาลแล้วต้องกลับไปที่แดน กักกันโรคก็คงติดโควิดอีกรอบหนึ่ง ขณะนี้ศาลได้นัดไต่ตัวปล่อยข่าววันที่ 4 นะครับ และก็กรณีนี้เองนะครับในฐานะของเฮียซงก็เป็นหนึ่งในผู้ที่ โดนคดีนี้ด้วยทุบหน้าสน.ประชาชื่นถูกส่งฟ้องไปเมื่อ 20 กุมภาพันธ์ 2564 วันนี้เฮียซงเองก็ได้ประกันตัวแม้ว่าจะเป็นการประกันตัวครับท่านผู้ชมก็ อาจจะมีการส่งไปที่โรงพยาบาลรักษากันก็จริง แต่ขณะนี้ที่พอจะอัปเดตและก็ให้ทุกท่านได้ดูกันในขณะนี้ ก็ถือขั้นวิกฤตพอสมควร นะครับเฮียซงก็น่าห่วง นะครับเพราะฉะนั้นนี่จะสื่อสาร ไปยังเรือนจำอีกครั้งหนึ่ง เมื่อวานนี้ผม พี่สมยศ น้องตี้ฟ้า พี่แหวนและก็คุณเอกชัย เมื่อวานนี้ก็เป็นตัวแทนในนามกลุ่ม 24 มิถุนาได้ไปยื่นจดหมายถึง กระทรวงยุติธรรม ถึงคุณสมศักดิ์นะครับเมื่อวานนี้ก็มีเจ้าหน้าที่มารับหนังสือแล้วจะนำข้อ10 ข้อนี้ไปพิจารณา นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ยังหวังเป็นอย่างยิ่ง ว่าถึงเวลาแล้วที่กรมราชทัณฑ์จะต้องออกมาชี้แจงต่อพี่น้องประชาชนคนไทย ว่าขณะนี้เกิดอะไรขึ้น ในสถานการณ์ที่ ย่ำแย่ขณะนี้ ในสถานการณ์ที่นักโทษกับผู้ควบคุม ต้องมาติดเชื้อ และก็รอวันตาย ผมขอตั้งข้อสังเกต นะครับก่อนที่เดี๋ยวจะต้องยุติรายการเพราะว่าวันนี้เป็นการเทสออกอากาศนะครับก็จะได้มาพบคุยกันนะครับ ในฐานะ ที่ผมอยากจะพูดคุย ฝากเสียงนี้ไปยังกรมราชทัณฑ์ แม้ว่าวันนี้พวกท่าน กำลังตื่นเต้น ว่าบางคนได้ฉีดวัคซีนแล้ว บางคนกักตัวเรียบร้อยแล้วแล้วก็ยังไม่ติดเชื้อ ผมขอแสดงความยินดีกับพวกท่านด้วย แต่ขณะที่พวกท่านกำลังมีความสุขกำลังมีความสุขในการฉีดวัคซีนฟรีได้ก่อนพวก การได้รับการดูแลที่ถูกต้องก่อนพวกเนี่ย หัดคิดถึงคนอื่นบ้าง นะครับหัดคิดถึงถ้าคุณไม่คิดถึงพวกฝั่งพวกผมนะครับในคณะ ราษฎรแกนนำราษฎรคุณหัดคิดถึง เจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์บ้าง อย่างน้อยเขาก็คือเจ้าหน้าที่ที่ทำงานให้พวกคุณ เพราะฉะนั้น อยากให้คุณมองคนให้เท่ากันบ้าง แล้วรีบจัดการปัญหาต่างๆตอนนี้อย่างที่บอกว่าคุณอย่าเพิ่งมาเอาคนนั้น เอาชนิดที่เรียกว่าไอ้คนนั้นช่างมัน มันไม่เคยชอบกูมันด่าแต่พวกกู มันทำร้ายพวกกูมาตลอดทำไมวันนี้กูต้องรีบไปช่วยเหลือพวกเขา ไอ้ประเภทอย่างนี้ผมอยากให้ท่านละและก็เร่ง แล้วก็ลืมก่อนนะครับเพราะว่าโรคโควิดมันเป็นโรคที่น่ากลัวจริงๆนะครับท่านผู้ชม ถึงเวลาแล้วที่ท่านต้องรีบมาดูแลกันและกัน นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวแซ่ลิ้มนะครับ เจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์ที่เคยดูแลตั้งแต่คุณณัฐวุฒิใสเกลืออานนท์นำพานะครับแล้วก็ไม้อนุพงษ์จันทร์นอก นะครับก็ขอแสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ก็เป็นไงบ้างครับตอนนี้สัญญาณก็น่าจะชัดเจนอยู่ใช่ไหมครับท่านผู้ชมผมก็ กำลังพูดเพราะวันนี้อย่างที่บอกมันเป็นวัน testing นะครับก็ เดี๋ยวถ้าหลังจากนี้ไปก็น่าจะเริ่มขยับขยายแล้วก็ได้มาพูดจากัน นะครับ ภาพพื้นหลังตอนนี้ต้องขออภัยนะครับเพราะว่าจริงๆวันนี้มันยังเป็นช่วงของการสร้างยังไม่เสร็จ สมบูรณ์ 100% เดี๋ยวถ้าครบ 100% เนี่ยเดี๋ยวจะมีทั้งอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับทีมงานก็เตรียมไว้แล้วนะครับ ห้องส่งเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าสัก 60% นะครับก็จะเรียบร้อย นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ และก็มีโครงการหนึ่งนะครับที่เราเคยติดค้างกันไว้นะครับเรื่องห้องน้ำ ของเครือข่ายคนรุ่นใหม่นนทบุรีที่เคยขอรับบริจาคกันมาก็ยังมีคนสมทบมาเรื่อยๆนะครับในส่วนนี้ท่านใดที่ยังมีกำลังทรัพย์นะครับ ที่ยังจะคิดจะช่วยกันนะครับตอนนี้เหลืออีกประมาณสัก 5,000 บาทนะครับ ก็ถ้าสมมุติสัปดาห์หน้าครบ 5,000 เนี่ย ก็จะไปดูละห้องน้ำนะครับเป็นห้องน้ำ ของเครือข่ายคนรุ่นใหม่นนทบุรีไว้บริการม็อบใหญ่ๆนะครับหรือม็อบที่พอจะ ประกาศและทุกคนมาเยอะๆเนี่ยเราจะไปบริการเช่นเวลามีตัดสินคดีที่ศาลอาญาอย่างเงี้ย แล้วเขาปิดประตูไม่ให้เราเข้าไปในห้องน้ำเราก็จะมีรถของเราไปบริการ เพราะเครือข่ายคนรุ่นใหม่นนทบุรีตั้งใจครับว่าจะเป็น ศูนย์อำนวยความสะดวกในส่วนของรถห้องน้ำเครื่องดื่ม น้ำดื่มเย็นๆในยามที่ เหล่าเจ้าหน้าที่นั้นกลั่นแกล้ง ที่ผมใช้คำว่าเจ้าหน้าที่กลั่นแกล้งเพราะว่า ทุกครั้งที่เราไปหน้าศาลอาญาเวลาไปให้กำลังใจเพื่อนพ้องน้องพี่เราเนี่ยมักจะเข้าไปไม่ได้เลยในบริเวณของศาลอาญาแม้แต่โรงอาหารนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปได้เลย เพราะฉะนั้นในเมื่อเข้าไปในห้องอาหารไม่ได้โรงอาหารของเรือน ของศาลอาญาไม่ได้ เท่ากับว่าเราเข้าห้องน้ำไม่ได้แล้วนะครับนั่นเป็นความทุกข์ นะครับของพี่น้องประชาชน เราก็จะเอาเงินเหล่านี้แหละครับ ที่พี่น้องทุกคนที่ช่วยสมทบโอนมาคนละบาท2 บาทคนละ100 200เนี่ย เอามาร่วมกัน นะครับก็ประกาศอีกครั้งหนึ่งนะครับอีกประมาณสัก 5,000 บาทก็จะได้รถห้องน้ำที่ดีแล้วก็จะได้ไว้ใช้สอยกันในยามภาคหน้าเวลามีม็อบ เราก็จะได้เอาไปเป็นกองอำนวยความสะดวก นะครับ สุดท้ายนี้นะครับก่อนที่จะจากกันในวันนี้นะครับก็มีเรื่องมาอัปเดตนะครับในคดี นะครับ ในวันที่1มิถุนายนที่จะถึงนี้ นะครับ ก็จะมีการไต่สวนนะครับไม่ว่าจะเป็น ไม้พานุพงษ์จันนอก อานนท์นำพา พี่นุกจติน ในช่วงเช้าและมาลุ้นว่าช่วงบ่ายจะได้รับการประกันตัวหรือไม่อย่างไร นะครับเราหวังว่าจะได้รับอิสรภาพเช่นกัน นะครับ ขณะนี้ก็เหลือแค่นี้ใช่ไหมครับผมจะไม่ผิดไม่แน่ใจว่าจะมีน้องอีกคนหรือไม่แต่คิดว่าน่าจะได้รับประกันมาแล้วถ้าอีกคนหนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ขอหวังว่าจะได้ นะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็คือในคดีของผมเองนะครับก็โดนไปด้วย นะครับ ผมนี่ไม่รู้ว่า โชคดีหรือโชคร้าย เพราะว่าได้รับเกียรตินะครับได้รับเกียรติ โดนคดีพรก.ฉุกเฉินในวันที่แม่รุ้งปนัสยาก็โดนด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้น1มิถุนาก็มีกิจกรรมหลักๆ2กิจกรรมที่น่าสนใจที่คิดว่าท่านใดว่างก็ไปให้กำลังใจนะครับก็คือ ไปให้กำลังใจ ครอบครัวของ ไม้อานนท์ได้นะครับและก็อีกอันนึงก็ของแม่น้องรุ้งนะครับวันที่1มิถุนาแล้วก็ผมด้วยนะครับที่โดนไปคดีวันที่1มิถุนาเนี่ย ที่พวกผมโดนเนี่ยน่าจะสักประมาณ13คนด้วยกันในขณะนี้ก็จะมีผู้จัดงานนะครับ พี่หนึ่งนะครับพี่หนึ่งแล้วก็ป้านกนะครับอันนี้สำหรับมวลชนทั่วไปนะครับในช่วง 10 โมงเช้า พอช่วงบ่ายก็จะเป็นคิวของผมกับแม่ของรุ้งปนัสยาซึ่งเดี๋ยวไม่แน่ใจว่าจะมีการเลื่อนไหมเพราะว่าวันนี้เพิ่งทราบว่าแม่รุ้งปนัสยาก็ยังอยู่ในช่วงกักตัวโควิดอยู่นะครับ หลังจากที่มีการ หลายท่านรู้แล้วว่ารุ้งปนัสยาเป็นเนี่ยแม่ก็โดนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูวันที่1นี้ถ้าไม่เลื่อนก็ไป เรียกว่าไปรับทราบข้อกล่าวหาข้อกล่าวหาเดียวที่ผมได้รับก็คือ ฝ่าฝืนพรก.เป็นผู้ร่วมเขาเรียกว่าเขาในหมายเนี่ยเขาเขียนว่าผู้ร่วมจัดกิจกรรม อันก่อให้เกิดการแพร่ระบาดโควิด ตั้งแต่2คนถึง100คนอะไรสักอย่างนี่แหละผมจำไม่ได้แต่ผมงงเหมือนกันนะครับว่าคนอื่นเขาจะมีกับพวก แต่ของผม เนี่ยน่าจะได้รับเกียรติเป็นพิเศษหรือเปล่า นะครับเป็นผู้ร่วมจัดกิจกรรมครับแต่ไม่มีกับพวกครับเป็นชื่อนายเจษฎาศรีปังคนเดียวล้วนๆเพียวๆผมไม่รู้ว่า ผมเป็นผู้ร่วมจัดกิจกรรมวันไหนได้อย่างไร ประการที่1ประการที่2ผมไม่รู้ว่าผมจะเป็นตัวเผยแพร่โควิดตามไหมที่เขาใส่ร้ายได้อย่างไรในเมื่อวันนั้นผมใส่แมสอย่างเงี้ย ตลอดทุกเวลา นะครับแม้ ว่า จะเป็นกิจกรรมอะไรแล้วแต่ผมจะใส่แมสนอกจากกินข้าวกับน้ำเท่านั้นแหละครับที่ต้องถอดเพราะว่า ไม่ถอดได้ไงเราจะให้กินไปยังไงท่านผู้ชมลองคิดหลับตาดูแล้วมันจะไปบ้าเหมือนคนบางคนที่ให้สัมภาษณ์ได้อย่างไรล่ะว่าต่อไปนี้คนในคุกจะต้องนอนก็ต้องใส่แมส <laughs> คือ ใช้สติสัมปชัญญะเวลาพูดเนี่ยผมไม่รู้ไอ้คนที่พูดอย่างนี้เนี่ย กินข้าวบ้างหรือเปล่าไม่รู้นะผมไม่ได้ว่าใครนะครับไม่ได้อยากเอ่ยชื่อหรอกนะครับ มันเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่พวกผมโดนแล้วผมเนี่ยเป็นคดีที่2ละฝ่าฝืนนะครับหมายถึงว่าครั้งแรกเนี่ยที่สน.ดินแดงก็ยังไม่มีการฟ้องอะไรหรอกก็ไปรับทราบปฏิเสธเรียบร้อยมาอีกแล้วนะครับล่าสุดมาอีกแล้ว มาแบบงงๆ นะครับไม่คิดว่าการไปไลฟ์สดแล้วก็จะมีการดำเนินคดีมานะครับก็คงเป็นอีกคดีหนึ่งแล้วเป็นคดีเดียวด้วยนะครับที่ผมโดนในวันนั้นคือวันที่1ต้องไปรายงานตัวนะครับ ก็ท่านใดว่างนะครับก็ใกล้สน.ชนะสงคราม ก็ไปให้กำลังใจกันได้แล้วเดี๋ยวคดีนี้สนุกครับ ผมกำลังติดต่อทนายเพื่อที่จะฟ้องกลับ ถ้าตำรวจฟ้องผมก็จะฟ้องกลับเพราะผมรู้สึกว่ามันไม่เป็นธรรมแล้วนะครับ การที่เราไปไลฟ์ข่าวทำข่าว คุณก็ออกหมายดำเนินคดีขนาดนี้อีกหน่อยสื่อต่อไปเนี่ย ที่กำลังจะเติบโตที่กำลังจะมาเนี่ยอีกหน่อยเขาก็จะต้องโดนแบบพวกผมหรอหรืออย่างไรผมจะไม่ยอมอีกต่อไป นะครับเพราะฉะนั้น ก็รอติดตามดูนะครับในวันที่1มิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับสำหรับ วันนี้เองก็ได้เวลาพอสมควรนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ก็ ขอดูคอมเมนต์นิดนึงนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ โอเคนะฮะก็มีคำถามอะไรก็มาพูดคุยได้นะครับตอนนี้มันอาจจะดีเลย์นิดนึงก็เดี๋ยวรอสัก 2-3 นาทีนะครับมาพูดคุยกันท้ายรายการนะครับก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ยังติดตามนะครับแล้วก็ฝากไลค์ฝากแชร์นะครับเพจเครือข่ายคนรุ่นใหม่นนทบุรีไปด้วยนะครับ สวัสดีทุกท่านยามบ่ายๆนะครับ ก็โอเคนะฮะไม่น่าจะมีอะไรมาพูดคุยแล้วนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นให้กำลังใจนะครับภาพเสียงชัดเจนนะครับเบื่อประยุทธ์นะครับเบื่อประยุทธ์ก็ต้องรื้อระบอบประยุทธ์นะครับ แล้ววันพรุ่งนี้เองอ่ะอีกกิจกรรมหนึ่งน่ะเห็นไหมพอจะคุยแล้วมันลืมไปอีกกิจกรรมพรุ่งนี้ ประชาชนคนใดนะครับที่อยู่ที่มช.นะครับ <coughs> ที่มช.ก็ เวลา 17 นาฬิกา นะครับ 17 นาฬิกาถึงทุ่มของวันนี้นะครับ ที่ลานสามกษัตริย์ท่านก็สามารถไปรื้อระบอบประยุทธ์จันทร์โอชาได้นะครับวันนี้ใครอยู่ใกล้ลานสามกษัตริย์นะครับวันนี้เวลา 17 นาฬิกาถึงทุ่มหนึ่ง ไปรื้อระบอบประยุทธ์จันทร์โอชาได้นะครับไปช่วยกันรณรงค์นะครับขณะที่ นี้เราก็รอนะครับเพราะว่าขณะนี้ประชุมสภาก็ใกล้เปิดแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าประชุมสภาเปิดก็เท่ากับว่า กำลังจะยื่นได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็หวังว่าจะได้รับข่าวดีเช่นนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านจริงๆนะครับแล้วเดี๋ยวอย่างไร สัปดาห์หน้าเดี๋ยวถ้ามันพร้อมกว่านี้ก็เดี๋ยวน่าจะเริ่มนะครับก็จะเริ่มมาเรื่อยๆนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายดีนะครับที่ <laughs> ได้เปิดนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณน้องๆทีมงานทุกท่านนะครับแล้วก็ กราฟิกอะไรเนี่ยก็น่าจะสวยกว่านี้นะครับแล้วก็ตุ๊กตาก็เดี๋ยวจะได้มาพูดคุยกัน นะครับสำหรับวันนี้ผมเจมส์เจษฎาก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อน แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
คน มีเรื่อง